ปิ้วปิ้ว อ๋อคนูสลบช้ามาก
ไอวา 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 ปิ้วปิ้ว เอา อัญญา ปิ้วปิ้ว ไอวา
โอ้ย
ไอวาคะอุ้ย
ดังตึง โอ้ยอ้วน โอ้ยอ้วน โอ้ยอ้วน
โอ้เล่นเต็มที่
หนูระวังด้วยสิลูก ไหนปิ้วปิ้วแบบนี้สิ
พี่พี่
โอ้ย
พี่ละพี่ธีพี่ธีอย่ายุ่งกับไป When teacher
เจ็บเจ็บเจ็บ
No, I can't fight with the bad. Shut up,
เจ็บหัวโอเคโอเค
ทำไมไม่ลงอ่ะ
เจ็บอะไรคะ
บาบู
อะไร เล่นต่อบทบาทสมมติ
บาบู
วันนี้มาซื้อหมวกกันน็อกให้หนูใส่อยู่บ้านแล้วเนี่ย หัวกระเจิงหมด
ไอวา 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 ปิ้วปิ้ว
เฮ้อเฮ้อ
อะไรเหรอ
เอายิงเขาปุ้งปุ้งมันหันมาอย่างงี้ ปุ้งปุ้ง เอ๊ะ ปุ้งปุ้ง หัวเราะเหมือนการ์ตูนเลยต้องพยักหน้าปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้ง หันทางนี้หันทางนี้ ปุ้งปุ้ง อ๋อสลบสลบปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้ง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  ดิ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  ดิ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 
Everybody, we meet your house.
ปุ้งปุ้ง
Come out.
ปุ้งปุ้ง ดิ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 
You have to be our team.
ไอ้ว่าเล่นกระดึกกระดึกกับมัน
เป็นไงกระดึกกระดึก
And everybody, come to our team.
มาเล่นเนี่ยเหรอกระดึกกระดึกเหรอ
กระดึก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 
You have two one.
ดึกดึกดึก
Okay, now this.
ดึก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 
Right.
Huh?
And the last one.
อ่านฮะ Well.
You, You
นั่งนี้เลย Whale Whale love the ocean. Whale love to swim all day. Squeak and scratch Whale's tummy before she swim away.
เออ
อันนี้ตัวอะไรคะ นี่ตัวอะไรคะ หอย
หอยค่ะ
หอยฮะ Shell
เอาดีค่ะ
อันนี้ตัวอะไรนี่ดูก่อน นี่คืออะไร Starfish
โอเค
นี่อะไร
เต่าค่ะ
เต่าฮะ Turtle
โจโจ้
แล้วนี่อะไรคะ
มาอือค่ะ
ปลาหมึกฮะ แล้วนี่อะไรคะ
ป่าค่ะ
แล้วนี่นะคะ
เฮ
ไม่ใช่ปักเป้า
ฮ่าว้าว
เออ นี่อะไรคะ
ปูค่ะ
ปูฮะนะปูฮะ
มีชอบมันนี้ให้ได้ไหม
ได้ครับ มาใส่ยังไงอะลูก
ต้องใส่แบบนี้ดูสิ
อ่าโอเค
ความวุ่นวายมาแล้ว
โอ้ยเอออ่ะ
เสร็จแล้วลูก ของพี่ธีครับ
ทีของพี่ธีลูก
พี่ธี น้องพีของพี่ธีลูก Whale love to slap เอ้า Whale love to splash. Whale love and adven- adventure. Whale love to explore the sea. Shark อันนี้ตัวอะไร
มามี
A jellyfish ไม่ใช่แบบนี้ลูก jellyfish
เฮ้
Jellyfish
You
can set. You can set artist too.
ปู
นี่ตัวอะไรคะ
ปูค่ะ
เนี่ยคะ
ไม่มือ
ปลาหมึกนี่คะปักปักอะไรคะ ปักเป้า
ข้าวเผา
ปักเป้าฮะ Jellyfish.
เฮ้
Fish ปลา
ปลาค่ะ
ปลาฮะ